ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนธันวาคม ปี 2564 ของชาวราศีกรกฎได้แก่ Knave of Chalices, The High Priestess, The Magician, Six of Pentacles, The Hangman, Three of Pentacles, Nine of Wands, The Sun, Four of Swords, The Moon and Justice คุณผู้ชมคะในเดือนธันวาคมนี้อาจารย์มีหนังสือดีๆมาแนะนำค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าทำไมความรักทำร้ายคน ผู้เขียนคุณอู่จื้อหง และผู้แปลคุณวันวิสาศักดิ์สัมพันธ์กุล ด้านหลังปกหนังสือมีข้อความเกริ่นให้ทราบถึงเนื้อหาในหนังสือน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ บอกถึงเหตุผลว่าทำไมความรักทำร้ายคน ลองฟังดูนะคะ เหตุผลแรก เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นความเป็นจริงของความรัก เรามักจะรักภาพมายาที่เราสร้างขึ้น และละเลยตัวตนจริงๆของคนรัก ในการศึกษาทางจิตวิทยา ความรักที่เราพูดถึงยังอยู่ในระดับแรก แค่ระดับภาพมายา เหตุผลนี้น่าสนใจไหมคะ เหตุผลต่อมาทำไมความรักถึงทำร้ายคน เราไม่มีทางรู้ว่าเราต้องการอะไรจากความรัก เรามักจะหวังว่าคนที่ใช่จะนำความสุขมาให้แก่เรา และไม่เคยคิดว่าอะไรที่เราต้องการจริงๆ ที่จริงแล้วเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในความรัก มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย ใจเราต่างหากที่มีปัญหา เหตุผลนี้น่าสนใจไหมคะ และเหตุผลต่อมาว่าทำไมความรักถึงทำร้ายคน เพราะเรารักไม่เป็นค่ะ ความรักคือการกลับมาเกิดใหม่ของเรา เราต่างต้องการที่จะรำลึกความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับความรักในวัยเด็กของเรา เพื่อที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดในวัยเด็ก เราพยายามค้นหาความทรงจำที่ดีหรือไม่ดีในวัยเด็กอีกครั้งจากความรักและความสัมพันธ์กับพ่อแม่ในวัยเด็ก จะเป็นตัวตัดสินโหมดความสัมพันธ์ของเรากับคนรัก จากประเด็นนี้เราไม่เพียงแต่มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์กับคนรัก แต่ยังมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกๆของเราด้วย เพราะวิธีที่เราปฏิบัติต่อลูกๆของเราจะมีอิทธิพลต่อความรักของพวกเขาในอนาคตค่ะ จะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์ถ้าหากว่าเมื่อคุณตกลงปรงใจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวและมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ คุณควรตระหนักถึงการมีวุฒิภาวะในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เติบโตขึ้นโดยการมีจิตสำนึกต่อคุณธรรมจริยธรรมและให้รู้จักกาลเทศะเพื่อให้เขามีวุฒิภาวะเป็นพื้นฐานในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อลูกๆเติบโตขึ้นและเขามีความรักเขาจะมีวุฒิภาวะในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ลูกของคุณก็จะไม่ทำร้ายคนอื่นค่ะ อาจารย์หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ ถ้าสนใจลองหามาอ่านดูนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะ เรามาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎบางคน ซึ่งมีทัศนคติมุมมองเชิงบวกต่อความรักท่ามกลางปัญหา ถึงแม้คุณจะมีความขัดแย้งกับคนรักและถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ แต่คุณมีความคิดว่าระหว่างคุณกับเขามีสายใยความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง และคุณยังเห็นคุณค่าความรักมากกว่าปัญหา ดังนั้นคุณจึงตกผลึกในใจได้ว่าจะไม่เอาปัญหานี้มาเป็นเหตุผลในการร้างลาเลิกรากัน เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะไม่ร้างลาเลิกรา แม้ว่าทุกวันนี้คุณยังทุกข์ใจกับปัญหา เพราะยังไม่มีทางแก้ไข ยังไม่สามารถสะสางปัญหานี้ให้จบสิ้นไป แต่คุณพยายามตั้งสติ พยายามมีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุด โดยตั้ง mindset ตัวเองไว้ว่า เราต้องมีความอดทนกับปัญหาที่เกิดขึ้น บางปัญหาคุณพยายามมองข้าม โดยไม่หยิบยกเอาเรื่องนั้นไปทวงถาม เอาไปท้วงติงคนรัก ปล่อยให้มันผ่านไป ต่อให้คุณสับสน หรือเคลือบแคลงสงสัย แต่คุณกักเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหงุดหงิดรำคาญใจ เรียกได้ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ แต่คุณคิดว่าทำแบบนี้ดีแล้ว ดีกว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณเฝ้าเตือนตัวเองว่าอดเอาทนเอาเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่เขา ถ้าเราทนได้ เราก็จะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ได้ และเมื่อคุณมีน้ำอดน้ำทนถึงขนาดนี้ แน่นอนคนรักเขาก็สบายใจค่ะ การที่คุณมีน้ำอดน้ำทนทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่น คุณจะแบ่งรับแบ่งสู้กับปัญหาทั้งหมด แต่ถ้าวันไหนปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ คุณจะวิเคราะห์ปัญหานั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน และพยายามจัดการกับปัญหานั้น ด้วยการรักษาน้ำใจมากที่สุด พยายามพูด พยายามเจรจา โดยพูดแบบอ้อมๆ จนคนรักไม่รู้ทันคุณ ว่าจริงๆแล้วคุณกำลังต้อนเขาให้ช่วยกันสะสางปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเทคนิคที่คุณทำอยู่นี้เทียบได้กับการเป็นนักมายากล ไพ่ใบนี้คือไพ่นักมายากลนะคะ หมายถึงว่าการลวงให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง นั่นหมายถึงว่าเวลาที่มีปัญหา มันจะผ่านกระบวนการไตร่ตรองวิเคราะห์ เพื่อให้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริง และเมื่อวิเคราะห์แล้วว่าปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขให้จบสิ้นไปในทันที ซึ่งมันต้องใช้เวลา ดังนั้นถ้าเราโกรธโมโห วีน เหวี่ยงไป ก็ยิ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปมากกว่าเดิม ในเมื่อว่าเราไม่ต้องการการแตกหักดังนั้นเราจึงเลือกหนทางแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี ก็คือต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบ โดยแสดงให้คนรักได้เห็นว่าเราทนได้ เรามองข้ามได้ ไม่ไปทำให้เขารู้สึก เราไปกดดันเขา เราไปจ้องจับผิดเขา ต้องพยายามสร้างสถานการณ์ให้คนรักรู้สึกสบายใจ และไว้วางใจเรามากที่สุดและถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎคนใดสามารถพลิกสถานการณ์จากวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยคุณเลือกแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธี จึงส่งผลให้ความสัมพันธ์ก็สามารถอยู่ด้วยกันต่อไปได้ค่ะ เวลาที่พูดคุยกัน แม้ว่าคุณจงใจต้องการแก้ไขปัญหา แต่คุณรู้ดีว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นให้จบสิ้นภายในทันที คุณอาจต้องใช้การพูดการเจรจา ค่อยๆพูด ค่อยๆพูด ทีละนิด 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 เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน แล้วหัวใจอ่อนๆของคนเรา มันจะทานทนอยู่ได้ยังไง คำพูดของชาวราศีกรกฎที่เลือกแก้ไขปัญหา บนแนวทางสันติวิธีคำพูดของคุณเปรียบเหมือนกับหยดน้ำ ค่อยๆหยดลงหินทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด แน่นอนมันต้องใช้ระยะเวลายาวนานมาก ซึ่งคุณจะต้องมี skill ความอดทนขั้นเทพค่ะ ถ้าชาวราศีกรกฎคนใดมีพื้นฐานความอดทนขั้นเทพ อาจารย์ก็ไม่ต้องสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะคะ การประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ คุณต้องมีความอดทนและใจเย็นขั้นเทพค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจา ต่อไปไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอเป็นคนวู่วาม ไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำทนต่อปัญหา เวลามีอารมณ์รักก็อยากให้เขามาสนใจมาใส่ใจ ให้คุณได้รู้สึกอบอุ่นใจ แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณทั้งหมดซึ่งคุณจะต้องมีน้ำอดน้ำทน ยอมที่จะอ้างว้าง ยอมที่จะโดดเดี่ยว ยอมที่จะเหงาบ้าง โดยไม่ต้องหวังพึ่งเขา ถ้าคุณกำลังเผชิญสถานการณ์วิกฤตในชีวิต เช่น เดือดร้อนเรื่องเงิน ใจจริงคุณอยากพึ่งพาคนรักใจจะขาด แต่ก็ทำไม่ได้ ไม่กล้าเอ่ยปากพูดกับเขา ซึ่งจริงๆแล้วในตอนนี้คุณจะตายอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าในตอนนี้คุณได้รับความกดดันมากคุณน้อยใจเหลือเกินว่าชีวิตคุณมีเขาแล้ว ทำไมพึ่งพาเขาไม่ได้ ถ้าคุณพึ่งพาเขาไม่ได้ แล้วจะมีเขาไว้เพื่ออะไร สู้ไปคบคนใหม่ไปหาเอาใหม่ สู้ไปหาคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ดีกว่าไหม ในเมื่อว่ารักอย่างเดียวมันกินไม่ได้ คุณจะบูชาความรักไปเพื่ออะไร ถ้าคุณเผลอมีทัศนคติมุมมองด้านลบต่อความรักจะทำให้คุณควบคุมสติไม่ได้ ระงับอารมณ์ไม่อยู่ แล้วเดี๋ยวก็จะพลั้งเผลอ หยิบยกเอาปัญหามาทะเลาะเบาะแว้งกัน แน่นอนในเมื่อว่าคุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา คุณจึงกดอารมณ์ ข่มความรู้สึกเอาไว้ค่ะ กักเก็บความน้อยใจ ความทุกข์ใจเอาไว้ข้างใน และทนกับความทุกข์ยากลำบาก ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง แน่นอนคุณต้องรู้สึกน้อยใจเป็นธรรมดาค่ะและคุณก็กลัวใจตัวเองว่าจะทนไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง สุดท้ายชาวราศีกรกฎคะ แม้ว่าในใจลึกๆคุณจะกลัวใจตัวเอง จะไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ให้ตลอดรอดฝั่ง ไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการ เอาเป็นว่าในตอนนี้คุณยังมีสติสัมปชัญญะ คุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ขุ่นมัว มาทำลายให้สถานการณ์แย่ลงไปมากกว่าเดิม ถือว่าชาวราศีกรกฎบางคน คุณกำลังสู้กับใจตัวเองค่ะ รักครั้งนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละ ถ้าคุณสามารถมีน้ำอดน้ำทน อยู่กับความคลุมเครือและไม่ชัดเจนให้ได้ คำพูดอะไรที่จะทำให้คุณเคืองใจกัน คุณจะไม่พูดออกมาเลยค่ะ อธิบายด้วยไพ่ใบนี้ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่ง เขาต้องการเคลื่อนย้ายรูปปั้นนี้ แต่ไม่มีใครมาช่วยเขา ต้องเคลื่อนย้ายรูปปั้นนี้ตามลำพัง เขาจึงใช้วิธีเอาเชือกมัดรูปปั้น แล้วก็ค่อยๆดึงทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดด้วยความระมัดระวัง ดังนั้นเขาจึงค่อยๆดึงเชือก เพราะถ้าเขาไม่ระมัดระวัง ไม่จัดสมดุลให้ดี อาจทำให้รูปปั้นนี้เอียงและล้ม แตกหักเสียหายได้ แม้ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานาน กว่าจะเคลื่อนย้ายรูปปั้นนี้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาต้องการ แน่นอนเขาก็ต้องมีความอดทนค่ะ ดังนั้นถ้าชาวราศีกรกฎคนใดคุณตั้ง mindset ไว้ว่าคุณจะเลือกแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีแล้ว แน่นอนคุณต้องมีความอดทนขั้นเทพ และใจเย็นราวกับว่าเป็นน้ำแข็งเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกรกฎว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎ Separation ในคำอธิบายของไพ่ใบนี้ เทพคิวปิดหมายถึงว่า แม้ว่าเวลานี้คุณจะมีความรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์มีช่องว่าง เวลาคุณคิดถึงเขาต้องการเขา อยากได้รับความอบอุ่น คุณจะรู้สึกขมขื่นใจและทุกข์ทรมานใจมาก ความหมายลึกซึ้งของไพ่ใบนี้ อธิบายว่า ในตอนนี้คนรักกำลังไปเรียนรู้ชีวิตโลกภายนอก ปล่อยให้เขาไปเผชิญโลกภายนอก แล้ววันหนึ่งเขาจะรู้ซึ้งว่า ระหว่างคุณกับคนอื่น ใครที่รักเขามากกว่ากัน เขาก็จะมีประสบการณ์ และประสบการณ์นั้นก็จะสอนเขาให้ได้รู้คุณค่าในตัวคุณค่ะอดทนและเข้มแข็งนะคะ คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในปีหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในปีหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ